การคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2566 นะครับ ล่าสุดนะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว10398 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 2565 นะครับเขาประชาสัมพันธ์รับสมัครคัดเลือกท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2566 ซึ่ง ใน การคัดเลือก ตรงนี้นะครับวัตถุประสงค์เนี่ย ก็คือเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับท้องถิ่น ในการพัฒนา บริหารจัดการตามอำนาจหน้าที่ของตนเองเนี่ยให้เป็นไปตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีและก็สามารถที่จะ ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน โดยมุ่งเน้นการประเมินผลการบริหารจัดการของท้องถิ่น ในด้านต่างๆก็คือในด้านความโปร่งใสในการปฏิบัติงานการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ และการควบคุมค่าใช้จ่ายในการใช้ และควบคุม นะครับความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรนะครับการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนประสิทธิภาพผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงานความพึงพอใจของประชาชนและโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น นี่คือวัตถุประสงค์ของการรับสมัครคัดเลือกท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีทีนี้เรามาดูในส่วนของคุณสมบัติกันนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติ ที่จะสมัคร 1 เลยเนี่ย 2.1 นะครับรางวัล การบริหารจัดการที่ดีประเภทดีเลิศ ก็ได้แก่ท้องถิ่นที่เคยได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดี อาจจะเป็นถ้วยรางวัลหรือว่าโล่รางวัลในปีงบประมาณ 2557 ถึง 2565 จำนวน 3 ครั้ง และจะต้องมีผลคะแนนรวมการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA ในปีงบประมาณ 2565 ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตั้งแต่90%ขึ้นไป ในข้อ 1 นี้เป็นประเภทรางวัลการบริหารจัดการที่ดีประเภทดีเลิศ นะครับก็คือจะต้องได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย มา จำนวน 3 ครั้งในปี 57 ถึงปี 2565 ในช่วงนี้นะครับ ต่อมา คุณสมบัติในข้อที่2เนี่ย รางวัลการ บริหารจัดการที่ดี ประเภทโดดเด่น ในข้อที่2เป็นประเภทโดดเด่นก็ได้แก่ท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดี ประเภทเป็นถ้วยรางวัลหรือโล่รางวัลในปี 2557 ถึง 2565 นะครับก็คือเคยได้รับรางวัลในช่วงนี้ และก็จะต้องมีผลคะแนนรวมการประเมินประสิทธิภาพ LPA ในปี 2565 ตั้งแต่ร้อยละ 80 ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างกันลงมานะครับ ประเภทบริหารจัดการที่ดีประเภทโดดเด่นเคยได้รับรางวัล ในช่วง 57 ถึง 65 คะแนน LPA 80 คะแนนขึ้นไป 3. รางวัลการบริหารจัดการที่ดีประเภททั่วไป ก็ได้แก่ท้องถิ่นที่ไม่เคยได้รับรางวัลมาก่อน ในปี 57 ถึงปี 65 แล้วก็จะต้องมีคะแนน LPA เนี่ย ในปี 65 ตั้งแต่ร้อยละ 75 ขึ้นไป ตรงนี้เป็นรางวัลบริหารจัดการที่ดีประเภททั่วไป ก็คือท้องถิ่นที่ไม่เคยได้รับรางวัลมาก่อนนะครับ ทีนี้คุณสมบัติข้อ 4 เนี่ย ท้องถิ่นที่ไม่ได้ส่งรายงานการเงินประจำปี 2565 ภายในระยะเวลาที่กำหนด ตามในพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช 2561 มาตรา 70 ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยจัดทำรายงานการเงินประจำปีงบประมาณ ประกอบด้วยงบแสดงฐานะการเงิน นะครับ แล้วก็ งบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงิน ทั้งเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ และก็เงินอื่น รวมถึงการก่อหนี้ ส่งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและกระทรวงการคลังภายใน 90 วัน นับแต่วันสิ้นปีงบประมาณ ไม่สามารถเข้ารับการประเมินรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2566 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท้องถิ่นไม่ได้ส่งรายงานการเงินประจำปีเนี่ยก็ถือว่าขาดคุณสมบัติในการสมัครเข้า ประกวดรับรางวัลนะครับ คุณสมบัติข้อ 3 ในข้อ 3 การรับสมัครรางวัลท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2566 คณะอนุกรรมการ ได้กำหนดการรับสมัครเพื่อรับรางวัลเนี่ยในปีงบประมาณ 2566 ตั้งแต่บัดนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับนี่เป็นช่วงของการรับสมัครนะครับ ข้อ 4 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ได้จัดประชุมชี้แจงขั้นตอนการรับสมัครและเกณฑ์ ชี้วัดรางวัลของท้องถิ่นในการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย นะครับในปี จำนวน1ครั้ง ท้องถิ่นที่ประสงค์จะเข้ารับฟังการชี้แจง หลักเกณฑ์เนี่ยนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมรับฟังข้อมูลและก็สอบถามเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การประเมินของรางวัลได้นะครับ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องอมรินทร์ ชั้น 3 โรงแรม SD Avenue นะครับ ตรงนี้ก็ในวันที่เราจัดทำคลิปนี้นะครับ ก็เขาจัดไปแล้วนะครับ หนังสือเพิ่งจะแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เขาได้จัด ชี้แจงหลักเกณฑ์ไปแล้วนะครับ แต่ในห้วงของการสมัครเนี่ย ก็ยังสมัครได้อยู่นะครับ จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับคุณผู้ชมที่ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรที่ได้ที่หมายเลข 092 591 5959 นะครับ ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนมพัฒน์สมิตานนท์ นะครับ หรือที่รองศาสตราจารย์นราทิพย์ศรีรามก็ได้นะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ 089 922 7599 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ หลักเกณฑ์ในการรับสมัครคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ไปจนถึง 20 กุมภาพันธ์ 2566 เพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลใดนะครับ ที่สนใจอยากสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็สามารถจะดาวน์โหลดแบบประเมินและคู่มือประกอบการสมัครได้นะครับ ที่เว็บไซต์ผมให้ขึ้นตามหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมดูเว็บไซต์ที่หน้าจอนี้นะครับ เข้าไปดูดาวน์โหลดแบบประเมินคู่มือประกอบการสมัครได้นะครับ หรือจะโทรสอบถามตามเบอร์ที่ แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ ตามหน้าจอเลยนะครับ